สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai Armour Innovation วันนี้เราจะพามาชมอาวุธใหม่ของไทยอย่าง Daewoo USAS สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพัฒนาขั้นต่อไปของลูกซองอัตโนมัติชื่อดัง ที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ล้ำสมัยขึ้นทั้งด้านรูปลักษณ์ สมรรถนะและความสามารถในการใช้งานในสนามรบ โดยเริ่มจากภายนอกก่อนซึ่ง USAS สิบสอง รุ่นใหม่นี้มาพร้อมโครงสร้างที่เพรียวบางกว่าเดิม น้ำหนักเบาขึ้นด้วยวัสดุโพลิเมอร์เสริมแรงและโลหะผสมชนิดพิเศษ ทำให้ทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยได้ดีขึ้น พร้อมราง Picatinny และ M L O K รอบตัวอาวุธเพื่อรองรับอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องเล็งไฟฉายหรือกริปหน้าได้อย่างสะดวกต่อมาภายในอาวุธมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ โดยระบบแก๊สถูกออกแบบใหม่ให้ทำงานลื่นขึ้น ลดการสะบัดและโครงชุดลำเลื่อนภายในถูกปรับปรุงให้ทนต่อการยิงต่อเนื่องได้นานขึ้น พร้อมบัฟเฟอร์ภายในที่ช่วยให้ควบคุมอาวุธได้มั่นคงแม้ยิงรัว ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดย USAS สิบสอง ปี สองพันยี่สิบหก ให้การยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้น แรงถีบลดลง และความแม่นยำดีขึ้นไม่ว่าจะใช้กระสุน สิบสอง เกจปกติหรือกระสุนแบบเจาะประตูและภารกิจพิเศษ จึงเป็นอาวุธที่เหมาะทั้งการรบในเมือง ป่าหรือพื้นที่ประชิดต่างๆ ด้านระบบความปลอดภัยก็ถูกอัปเกรดเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคันเลือกโหมดยิงแบบสองข้าง ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา ระบบ safe ที่ลื่นขึ้นแผงกันความร้อนที่ช่วยลดอุณหภูมิขณะยิงต่อเนื่อง และตัวล็อกซองกระสุนแบบใหม่ที่ป้องกันการหลุดหรือการป้อนกระสุนผิดพลาด ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจมากขึ้นในสถานการณ์กดดัน สิ่งที่ทำให้ USAS สิบสอง รุ่นนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ คือดีไซน์แบบ modular ที่สามารถเปลี่ยนลำกล้องและอุปกรณ์เสริมได้อย่างรวดเร็ว ความเข้ากันได้กับระบบกล้องอัจฉริยะที่กองทัพไทยเริ่มนำมาใช้ และการผสมผสานพลังการยิงแบบลูกซองอัตโนมัติเข้ากับความคล่องตัวระดับคาร์บายทำให้เป็นหนึ่งในอาวุธไม่กี่รุ่นที่ใช้ได้ทั้งเป็นอุปกรณ์เจาะประตูและอาวุธรบระยะประชิด ส่วนราคาของรุ่นกึ่งอัตโนมัติที่จำหน่ายในเชิงพาณิชย์คาดว่าจะอยู่ในระดับพรีเมียมตามวัสดุและเทคโนโลยีที่ใช้ ส่วนรุ่นทหารจะจำหน่ายผ่านช่องทางจัดหาของรัฐเท่านั้น สรุปแล้ว Daewoo USAS สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือก้าวสำคัญของไทยในการพัฒนาอาวุธระยะประชิดยุคใหม่ แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีปัจจุบันสามารถยกระดับลูกซองอัตโนมัติให้ดียิ่งกว่าเดิมทั้งด้านความทนทาน ความยืดหยุ่นและความพร้อมสู่อนาคต และไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักอาวุธนักสะสมหรือผู้ติดตามเทคโนโลยีกลาโหมอาวุธรุ่นนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าตื่นเต้นขององค์การผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมสมัยใหม่ และขอขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรอติดตามเทคโนโลยีใหม่ๆจาก Thai Armour Innovation ในคลิปหน้า